ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธี เติมน้ำมันเกียร์ธรรมดานะครับเป็นของอัลติสดูโอ้นะครับ7 speed นะครับ จะบำรุงรักษาเกียร์นะครับไม่ให้เกียร์เราพังใช้อยู่กับเรานานๆนะครับก็ต้องหมั่นดูแลแล้วก็ดูแลแล้วก็หมั่นเช็คระดับน้ำมันเกียร์นะครับถึงว่าคลัตช์ยังไม่หมดเราก็เช็คได้นะครับทำแบบนี้ตลอดไปนะครับรับรองเกียร์อยู่กับเรามานานถาวรแน่เลยก็อันดับแรกให้ขึ้นแม่แรงครับถอดล้อเลยครับถอดล้อแล้วก็ถอดซุ้มล้อนะครับ ขึ้นแม่แรงไว้แล้วก็เราก็มาถอด หัวน็อตตัวนี้นะครับข้างๆไอ้ เกียร์นี่ครับนี่ตรงนี้เลยหมุนออกเลยครับ อย่าลืมนะครับขึ้นแม่แรงให้สูงประมาณสัก17สักประมาณ17เซนนะครับหรือ7นิ้วนะครับขึ้นสูงไว้ประมาณนี้ครับหลังจากนั้นเรามาคลายน็อตออกนะครับ คลายน็อตออกเลย ปึ๊บ นี่ฮะรูน้ำมันเกียร์นะครับน้ำมันเกียร์ไม่หยดนะครับ ต่อไปเรามา หมุนแม่แรงลงนะครับหมุนแม่แรงลงเลย ให้อยู่ระดับประมาณ15เซนหรือ6นิ้วนะครับเดี๋ยวผมจะหย่อนแม่แรงลงนะครับ ใช้ ค่อยๆหย่อนลงนะครับปึ๊บ ค่อยๆหย่อนลงหย่อนลง โอเค ตอนนี้ เราเทียบ จากระดับจานเบรกครับขึ้นมา ได้15เซนนะครับกับ6นิ้วนะครับหรือว่า6นิ้วนะครับปรากฏว่ารูน้ำมันเกียร์ไม่มีน้ำมันเกียร์หยดครับแสดงว่าน้ำมันเกียร์ขาดนะครับเราก็ต้องเติมเสริมเข้าไปนะครับถึงว่าคลัตช์ยังไม่หมดเราก็ต้องเติมนะครับเพื่อจะบำรุงรักษาเกียร์ของเราให้ทนนะครับ หลายคนครับที่เกียร์พังครับรุ่นนี้เราต้องหมั่นดูครับเดี๋ยวผมจะขึ้นแม่แรงไว้ก่อนนะครับ ขึ้นแม่แรงมาให้สูงก่อน โอเค ผมขึ้นแม่แรงไว้แล้วครับตอนนี้สูงประมาณสัก19เซนนะครับหรือประมาณ7นิ้วครึ่งครับ สูงประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะทำการเติมน้ำมันเกียร์เข้าไปนะครับโอเค อุปกรณ์เติมน้ำมันเกียร์ก็แค่นี้ครับสายยางแล้วก็กรวยนะครับ ท่อปลายรูเล็กๆหน่อยนะครับเพื่อจะได้แหย่เข้ารูตรงนี้ได้นะครับเนี่ย รูน้ำมันเกียร์นะครับมองเห็นไหม ข้างในจะมืดหน่อยโอเคครับเดี๋ยวผมจะแหงนให้ดู นี่ครับรูน้ำมันเกียร์ เอาสาย แหย่เข้าไปเลยครับ สายแหย่เข้าไปลึกๆนะครับโอเค ลึกๆแล้วก็คราวนี้ก็ นี่ฮะ เอามือจับไว้นะครับแหงนไว้ เดี๋ยวเรามาเตรียมน้ำมันเกียร์เลย รุ่นนี้ผมใช้น้ำมันเกียร์เบอร์ 90 อยู่นะครับ น้ำมันเกียร์ธรรมดานะครับเป็นอัลติสดูโอนะครับ7 speed แล้วก็เดี๋ยวเราทยอยเติมนะครับ เทเข้าไปเลยครับอาจจะเติมครึ่งลิตรหรืออะไรประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมค่อยๆเทนะครับ เทเข้าไปเลยมันจะไหลลงช้าหน่อยนะครับค่อยๆใจเย็นนะครับ แล้วก็ยกขึ้นนะครับยกให้สูงครับยกให้สูงไว้ มันก็จะค่อยๆไหลลงไปนะครับใจเย็นหน่อยนะฮะ เป็นแนวทางครับสำหรับท่านใดที่อยากบำรุงรักษาเกียร์ให้อยู่กับเรานานๆนะครับ ไม่งั้นเกียร์คุณอาจจะพังไม่รู้ตัวนะครับเพราะว่าน้ำเกียร์มันชอบหายนะครับรุ่นนี้ มันหายเพราะว่าการสึกหรอของเกียร์แล้วก็อีกอย่างซีลต่างๆมันชอบรั่วครับไม่ว่าจะรั่วออกตรงเพลาว่างเพลาขับหรือ ตรงซีลไอ้ตรงหัวโยกเกียร์ข้างบนครับรุ่นนี้น้ำมันเกียร์ชอบหายครับสาเหตุที่ทำให้เกียร์เราพังบ่อยนะครับ เพราะว่าบางคนรอเปลี่ยนเกียร์รอเปลี่ยน ถ่ายน้ำมันเกียร์ตอนชุดคลัตช์หมดครับแต่ที่จริงไม่จำเป็นครับเราใช้มา สักระยะครึ่งปีหรือ3เดือนเรามาเช็คทีนะครับเพราะว่าน้ำมันเกียร์รุ่นนี้หายเห็นไหมน้ำมันเกียร์ยุบไปแล้ว เดี๋ยวเรามาเติมเพิ่มอีกนะครับ เติมเผื่อไว้เลย เดี๋ยวผมจะเทน้ำมันเกียร์เข้าไปอีกนะครับ ไป นี่น่าจะหายเยอะนะครับอาจจะเป็นครึ่งลิตรก็ได้นะครับ แล้วก็ปล่อย ให้มันไหลลงไปนะครับใจเย็นนะครับปึ๊บ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเติมน้ำมันเกียร์นิดหน่อยนะครับ ครับหลังจากที่เราเติมน้ำมันเกียร์นะครับเติมไปนะครับตอนที่ผมเติมน้ำเกียร์ผมยกล้อให้สูงขึ้นประมาณ7นิ้วกับ19เซนครับหลังจากนั้นเราให้เรา น่าจะเติมไปประมาณสักครึ่งลิตรได้นะครับรถนี้เราผมจะปล่อยไอ้คาย แม่แรงลงครับเพื่อจะให้สเปคของมันอยู่ที่15เซนนะครับ15เซนหรือ6นิ้วนะครับ โอเคผมค่อยหย่อนลงนะครับ ปรากฏว่าหย่อนลงหย่อนลงหย่อนลงปุ๊บ หย่อนลง นี่ครับ ถึงเลขนี้แล้วครับตามที่เราต้องการสเปคของมัน สเปคของมันก็อยู่ประมาณที่15นิ้วนะครับ15นิ้ว15เซน6นิ้วครับแล้วก็มาดูรูน้ำมันเกียร์นะครับ ปรากฏว่าน้ำมันเกียร์ไหลลงแสดงว่าได้สเปคมาแล้วครับนี่ผมเติมเผื่อไว้นะครับให้มันขึ้นสูงประมาณ เกือบ8นิ้วนะครับหรือ7หรือ19เซนนะครับตอนนี้น้ำมันเกียร์ เริ่มกลับมาเต็มแล้วครับเดี๋ยวผมจะปิดจุกไว้เลยนะครับตอนนี้ผมเติมเผื่อไว้แล้ว ทำการปิดจุกไว้เลยครับ เพราะว่าตอนแรก ผมเปิดฝาดูนะครับ เราหย่อน หย่อนเกียร์ลงนะครับหย่อนเกียร์ให้มันเอียงลงประมาณสัก ถ้าไม้บรรทัดวัด15เซนกับ6นิ้วน้ำมันเกียร์ไม่ไหลลงนะครับ แต่ตอนนี้เราเติมน้ำมันเกียร์เข้าไปแล้วครับประมาณครึ่งลิตรครับปรากฏว่าหย่อนประมาณสัก15เซน6นิ้วหรือประมาณ7นิ้ว18 19เซนก็ยังน้ำมันไหลก็ผมเติมเผื่อไปครับรถรุ่นนี้น้ำมันเกียร์ชอบหายครับเป็นวิธีและแนวทางสำหรับท่านใดที่ไม่อยากให้เกียร์เสียเร็วหมั่นตรวจเช็คน้ำมันเกียร์และระดับน้ำมันเกียร์ไว้บ่อยๆนะครับ จะได้ save น้ำมันเกียร์ save เครื่องเกียร์ของเราไว้ให้นานๆครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับ